สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าพาแซ่บ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ สาวย่าพากิน <laughs> ลืมมาส่องผู้เจ้า สาวย่าพากินนะคะ จะมากินตำแตงขนมจีน แล้วก็มีกุนเชียงที่เหลืออยู่ แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ทอด มาค่ะ มากินด้วยกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย จะเป็นแบบว่า เป็นแบบกำลังใจให้กันนะจ๊ะ ไม่ต้องดูจบ ไม่ต้องอะไรก็ได้หรอกค่ะ อย่างน้อยก็กดติดตามไว้เผื่อมีอะไรกิน จะพากินอะไรแซ่บๆอะไรอย่างนี้ไง อาจจะแบบว่าคล้ายๆกับว่าพากินแบบของที่ไม่แซ่บ แต่ว่าถ้าสาวย่ากินแล้วอาจจะแซ่บก็ได้ ใช่ปะคะเวลาสาวย่าพากินแล้วอาจจะแบบโอ๊ยทำไมแบบคนอื่นกินไม่แซ่บแต่ทำไมสาวย่ากินแซ่บจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะใครจะไปหูใช่ไหมคะโอเคค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะตำแตงนะคะตำแตงตำใส่ต้นหอมจ้ะสุดท้ายก็ไม่พ้นมืออยู่ดี ทั้งมือทั้งช้อนนะคะ ไม่ว่ากันเนาะวิถีชีวิต <laughs> การกินก็เวลาใช้มือกินแล้วมันแซ่บอ่ะกระเทียมค่ะกระเทียมก็เป็นสมุนไพร <laughs> หอมกระเทียมนี่จริงๆขาดครัวไม่ได้เลยนะ จริงๆเป็นคนที่กินง่ายมาก ง่ายถึงขนาดแบบ ถ้ามีข้าวเหนียวบางทีอย่างเงี้ย ปลาร้ามาจ้ำจ้ำจ้ำกัดกระเทียมใส่ กัดพริกใส่ แซ่บคือเก่า คนกินหยังแซ่บมันก็แซ่บอีหลีเด้ แต่บางคนกินบ่แซ่บก็กินแนวอาหารดีๆก็คือ กินบ่แซ่บ บางคนก็สิว่าคือ โอ้ย กินมูมมามแท้เหรอวะ กินได้กินนี่ แล้วแต่ความคิดของคนเนาะ หัวต้นหอมเนี่ย ใบต้นหอมไม่ใช่หัวต้นหอม เวลาซื้อต้นหอมมาค่ะ ล้างๆแล้วก็ตัด พอตัดเสร็จแล้วตัวไอ้นั่นก็จะใส่ขวดไว้ เขาจะได้กินงาน เพราะถ้ามันไม่ตัด เวลาอันนั้นสุกขวดลงไปมันก็ เขาเรียกอะไร มันก็สิงอหั่นนะ ยามกินขนมจีนยามใดสิเบิ่งแล้วเขาสิยีตา เขาย่านมันดีดใส่ตา เพราะคนมันเคยโดนแล้วไง อันนี้ก็จักปลาหยังเนาะ ปลาก้างหลายเนาะ กินหลายอ้วนหลาย เสื้อก็จนฮัดอิงติ่งละ กระเทียมไทย ผักซี่บ่ ซี่หยัง ซี่จีนหรือซี่ไทยนี่ ผักหอมป้อม อยู่บ้านฮ้อง กระเทียม กุนเชียง ใครเขาว่าดีเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก ข้อยบ่มักแนวกุนเชียง อาหารกินได้บ่ค่อยกินได้ เขาไม่ค่อยกิน ข้อยก็กินแบบข้าวต้มค่ะ เรียกว่าข้าวต้มกุ้ยบ่ ยำกุนเชียงพวกนั้น แนวนั้นคืออยู่ แต่เฮากินซุมื้อคือตำบักหุ่ง ตำแตง ตำถั่ว แกงหน่อไม้ บ่ได้ คำตำเด้อ คำขึ้นชื่อว่าตำกับเส้นนี่ ซุมื้อก็ได้ กินเผ็ดก็กินยาก คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ข้อยเป็นคนมักกินเผ็ด คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ คลิปหน้ามาลุ้นกันว่า สาวย่าพากินจะพาไปกินอะไรดี อาจจะกินแบบของที่คิดว่าไม่อร่อย แต่กินให้อร่อยก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ติดตามแม้แต่น้อยนิด แม้แต่เริ่มต้นสองคน สามคน สี่คน ห้าคน จนถึง ณ ตอนนี้น่าจะประมาณ 14 คนแล้ว ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย